ETC アンテナの接続を確認してください。
High Low Low High ก็เดี๋ยว ลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองเช็คว่ามันอุ่นไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเที่ยวนี้มาดึกล่ะ
สวัสดีครับ พอดี วันอาทิตย์ทำไม่เสร็จก็นัดลูกค้าต่อ วันจันทร์
อ๋อ อ๋อ
ครับ ก็ จะพามาดู เบาะอุ่น ของ Honda Jazz GE เบาะอุ่น ของ Honda Jazz GE ครับ น่าจะเป็นตัวแรกสำหรับผม เป็นคู่แรกที่ผมต่อเบาะอุ่น ให้กับ Jazz GE นะครับครับ
อืม
แล้วก็ผมก็ไม่เคย ได้รู้มาก่อนว่ามี Honda Jazz คันอื่น Jazz GE นะคันอื่นต่อเบาะอุ่นไปแล้วก็เป็นคันแรกที่ผมต่อแล้วก็น่าจะเป็นคันแรก ในประเทศที่มี
โอ้ขนาดนั้นเลย
เบาะอุ่นหรืออาจจะมีคันอื่นแต่ผมไม่ทราบนะ
เอาคันแรกของช่องแล้วครับ
คันแรกของช่อง epoclub ครับ
เออแต่ไม่รู้ประเทศหรือเปล่า
เดี๋ยวพามาดูเบาะเนี่ยเหมือนจะมาจากตัว Luxury ฮะ สังเกตภายนอกก็ไม่รู้ฮะ
อืม
มันจะอุ่นตรงนี้กับตรงนี้ ครับ ครับก็สวิตช์เบาะอุ่นอยู่ที่คอนโซลเดี๋ยว พอดีว่าแกะออกมาข้างนอกแล้ว ตรงนี้ครับ มี อุ่นน้อย อุ่นมาก ครับ สายไฟ ใช้เวลาทำก็ เกือบครึ่งวัน ครับ
ยากขนาด
ก็ วิจัยด้วย
อ๋อนี่เรายังไม่เคย
ใช่เรายังไม่เคยครับสายไฟก็จะยาวหน่อยเพราะว่าต้อง เอามาจากแผงฟิวส์แล้วก็
อืม
โยงไปเบาะซ้ายเบาะขวาคู่หน้าครับ ก็เดี๋ยว มาดูกัน เดี๋ยวประกอบก่อนรีบด้วย เอา ต้องถอดคอนโซลกลางออกมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินสายไฟไปใต้เบาะ ไม่แน่อาจจะต้องถอดเบาะด้วย
อะไรถอดคอนโซลกลางก่อน
ใช่ถอดคอนโซลกลางก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้อง สายไฟจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่สวิตช์ตรงกลางตรงนี้ สงสัยต้องได้ถอดเบาะด้วยเพราะว่า ต้องโยงสายไฟมาใต้เบาะ
อือฮึ
ปมมันแข็ง ร้อยสายไฟมาไม่ได้ก็เดี๋ยว ถอดเบาะก่อน อาจจะดูรีบๆนิดนึงเพราะว่าลูกค้ามาจากต่างจังหวัด <laughs> มาจากเมืองกาญครับ
รอนะ
เดี๋ยวลูกค้าจะกลับถึงบ้านดึก
อ๋อคือขับรถอากาศดีอากาศเย็น
ฝากมาดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดใครดึงเบรกมือแล้วมันหย่อนก็คือ ดึงไม่ค่อยอยู่ต้องมาตรึงตรงนี้ หมุนเข้า ต้องถอดคอนโซลกลางแล้วก็หมุนเข้าตรงนี้ครับ คือเบรกหลังมันอาจจะ สึกไปแล้วใกล้หมดแล้วอะไรเงี้ยดึงเบรกมือมันก็ จะต้องดึงสูงขึ้นมากหน่อยครับ ครับ พอเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็ต้องมาหย่อนตรงนี้ลงครับ ตรงเนี้ยคือตรงที่ไว้ตรึงเบรกมือ ฝากให้เพื่อนๆแค่นั้นแหละ เดี๋ยวสายไฟ ก็จะมาจากตรงนี้ ก็ลอดใต้นี้มา แล้วมาโผล่แถวนี้เนี่ยมีที่ออกพอดี โอเคนี่อยู่ข้างหน้า โอเค อย่างนี้เหรออ๋ออย่างนี้ใช่แล้ว เพราะสายไฟต้องไปข้างนี้ โอเค สายเส้นนี้ โอเค มาแล้ว ออกตรงนี้ พอดีแหละ ไว้เบาะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ ปึ๊บ มาแล้ว น่าจะพอเลื่อนซ้ายเอ้ยเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ ก็เดี๋ยวต่อไป โยงสายไฟมาที่แผงฟิว มีฟิวด้วยนะ ใส่ฟิวให้ด้วย ก็เดี๋ยวค่อย รัด cable tie มีใช้สายไฟแค่3เส้น กาวเส้นหนึ่ง ไฟ ACC เส้นหนึ่ง แล้วก็ไฟหรี่เส้นหนึ่ง เสียบเลย ปลั๊กเขียวเห็นไหมฮะ ปลั๊กเขียว ไฟหรี่ข้างล่าง มุมนี้เลย ไฟ ACC ข้างบนมุมนี้เลย ครับ นี่2เส้นนี้นะ ข้างบน ACC หรือ on 2อันนี้คือไฟหรี่ ตรงปลั๊กไฟเพดาน กับปลั๊กไฟเพดานจะมีสายไฟ2เส้นก็คือสีเขียวกับสีชมพู อยู่แล้ว ถ้าคันไหนมีซันรูฟอ่ะ ก็ปลั๊กนี้เหมือนกัน เอ้ไม่ใช่ซันรูฟ หลังคาแก้วมูนรูฟ ปลั๊กนี้เหมือนกัน ส่วนกาว ก็ยึดตัวถัง ยึดเข้าน็อต ตรงนี้สายมันสั้น ทำงานยากนิดนึงเสียบปลั๊กไว้เลย อึ๊บ กาว ก็เดี๋ยวยึดน็อตตรงนี้เลย โอเคแน่นละ เสียบปลั๊กเก็บสายไฟ ก็ ต้องรัด cable tie เก็บความเรียบร้อยของสายไฟด้วยครับ จะได้ไม่ ไปเกะกะหรือว่าไปสั่นสะเทือนทำให้มีเสียง พอดีถอดชุดนี้ไปวิจัยด้วย ก็เดี๋ยวประกอบคืนที่เดิม สายไฟอุ่นเบาะมีรีเลย์2ตัว แล้วก็เนี่ยนะครับโยงเข้าไปใต้เบาะแล้วก็ ที่หลังพิงเบาะด้วย ไม่ได้แกะดูว่าข้างในมันเป็นยังไง โอเค เรียบร้อย ยกใส่คอนโซลกลางก่อนดีกว่า ETC ใครขับ GE มียังตัวนี้ หมุนน็อตคร่าวๆก่อน เผื่อแก้ ยังไม่ได้หมุนน็อตให้แน่น วิธีใส่น็อตขาเบาะก็ให้ใช้มือเนี่ยแหละครับหมุนเข้าไปให้เยอะที่สุดก่อนป้องกันเกลียวมันล้มเกลียวมันเสีย บางคนใจร้อนอาจจะเอาปืนมายิงปื้อปื้อปื้อลงไปเลยเกลียวอาจจะเสียได้ครับเพราะมัน อันนี้เบาบางต้องระวังหน่อย สำหรับน็อตขาเบาะ เปิดไฟหรี่ดูสิ ปิ๊งปอง ไฟหรี่ติด เดี๋ยวเปิดกุญแจดู
ETC アンテナの接続を確認してください。
High Low Low High ก็เดี๋ยว ลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองเช็คว่ามันอุ่นไหม เรามี ตัววัดอุณหภูมิครับ30 องศาเซลเซียสร้อนมากดูเหงื่อผมดิ
โอ้โซกเลย
ร้อนมาก ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้30 องศา ลองดู เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนเผื่อมันกินไฟ ลืมเข้าเกียร์ N สตาร์ทเกียร์เอ้ยลืมเข้าเกียร์ P สตาร์ทเกียร์ N เฉยเลย
มันจะไปวัดตรงไหน
ว่าตรงนี้ไง เดี๋ยวนะ31แล้ว เดี๋ยวต้องทับไว้หน่อย มันจะอยู่ตรงก้นพอดีนะครับ แถวๆนี้ อ้าวเปิด ให้ อุ่นแล้ว31 องศาอยู่นะเดี๋ยวหาก่อน
มันไปวัดในห้องแอร์หรือเปล่า
ตรงเนี้ย
32แล้ว
อย่าบอกว่าขึ้น32เองนะ เดี๋ยว
แล้วมันจะขึ้นเท่าไหร่อ่ะ ถึงเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ มันก็น่าจะอุ่นกว่านี้ เดี๋ยวตรงนี้ดู แต่มันอุ่น33ละ
ไหนวะไม่รู้เลย
จับตรงนี้เนี่ย กดตรงนี้ตรงนี้ ลองโลสิ
อ๋อร้อนๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย33แล้ว33แล้ว
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้34แล้ว คือมันอุ่นนะแต่ว่าอันนี้มันวัดไม่ได้มัน35ละ
โอ้ย34แล้ว พี่ก็จิ้มหมดแล้วนะ แช่ไว้
ก็มือสัมผัสเนี่ยอุ่นครับ แต่ว่าไอ้เทอร์โมเนี่ย มันวัดไม่ได้ เดี๋ยวไปลองข้างนู้นอาจจะได้เห็น
พี่เอาสายแช่ไว้ไม่ได้หรอ
แช่ตรงไหน
ไม่รู้ว่ามันร้อนตรงไหนนะมันจะได้ไอ้นั่นมันจะได้ไอ้นั่นตัวเลขมันขึ้นมาไง
มันร้อนตรงนี้ อ่ะ31อยู่แล้วกันนะ เปิดไฮ ปึ้ง
อย่าเข้าอย่าบอกมันก็ไม่ได้วัดสักที32ไงเนี่ย
32ความอุ่นของผมมือผมป่ะ
ไม่รู้
ตรงนี้มาแล้วเบาะหลังมาแล้ว
32 33เนี่ย
เดี๋ยวลองใหม่ดีกว่าเปิดแอร์ดีกว่า อันนี้เพิ่งจะเปิดแอร์ แอร์กำลังลด27ละ26ละ25ละ24ละ
มันวัดได้
อันนี้คือแอร์ อุณหภูมิ24ครับก็เดี๋ยวมาวัดตรงนี้ นี่
9
ตรงนี้ร้อนเนี่ย ตรงนี้ร้อน
ไปจิ้มแช่ไว้ดิ
ก็แช่แล้ว 32 แล้ว
33 34 แล้ว
คือถ้า เอามือสัมผัสเนี่ย รู้สึกได้เลย อุ่นๆป่ะ
มีหน่อย
หน่อยแล้ว
เอาแรงๆ
34 35 แล้ว ครับ
36แล้ว
ตรงนี้ อันนี้ ตรงนี้ เนี่ย คือสัมผัสได้ว่ามันอุ่น
มันจะนวดได้ด้วยนะ
<laughs>
เนี่ยนะมันมีอุ่นแล้วนวดด้วยเลย
ต้องใช้เบาะ Lazy Boy แต่อันนี้ก็ของ Lazy Boy นะ
นั่นเหรอ
เบาะหลัง Lazy Boy
อ๋อ
ครับ 37 แล้ว 36 37 ประมาณนี้แหละ โอเค กลับเอาออกแล้วนะ กลับเทียบบรรยากาศ พอเอาออกปุ๊บมันก็ ลดลงเรื่อยๆ ครับ 31 แล้ว 30 ก็ สรุปว่า
ใช้งานได้
ต่อ เบาะอุ่น Honda Jazz GE ใช้งานได้ครับ มิเตอร์ที่วัดอาจจะเห็นได้ไม่ชัดแต่ว่าสัมผัสได้ นั่งนี่รู้สึกเลย ก็เป็นอันว่าสำเร็จนะครับสำหรับการวายสายไฟ เบาะอุ่น Honda Jazz GE คันแรกของผมครับ ก็ใช้เวลาวิจัยอยู่ ครึ่งวันทำสายไฟอีกครึ่งวัน สำหรับ เบาะ อุ่น Honda Jazz GE สวิตช์ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ สวิตช์ ตีแยกซ้ายขวา กด High กด Low ได้ ครับ นี่ High Low น่ารักเชียวครับ คือมันเป็นคันแรกของผมที่ผมเดินสายไฟวายสายไฟเบาะอุ่น Honda Jazz GE นะครับ แต่ผมก็คิดว่า น่าจะเป็นคันแรกแล้วก็คันเดียวที่มีอยู่ตอนนี้ในประเทศไทยนะครับ ครับ หรือถ้ามีคันอื่นเพื่อนๆก็คอมเมนต์กระซิบบอกผมมาด้วยว่ามีคันอื่นด้วยนะครับ รบกวนฝากช่อง epoclub ผมด้วยนะครับ ครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับการวายสายไฟการติดตั้ง การถอดการประกอบหรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับรถยนต์มาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะครับ ก็รบกวนฝาก กดติดตาม กด Subscribe ช่อง epoclub ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ